สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นภารกิจง้อแฟนนะคะ คือแบบว่าเพิ่นเขียนนุชหลายมื้อแล้วนุชสิประมาณนี้
เครียดว่าหยังน้อ
เพราะว่านุชซี่ไปกินน้ำชาเมามื้อนั้นก็เลยฮากให้เขาฟังมื้อนั้นอีหลีพี่น้องไปฮากให้เขาฟัง บัดนี้เขาก็เลยเครียดเขาเครียดมาหันตอนแรกบอกเขาว่าสิบ่กินแล้วมื้อนั้นก็เลยไปไปกินไปในบ้านไปกินซ้ำ
โอ้มื้อนั้นมื้อนั้นเห็นโพสต์พี่ตัวเล็กอยู่ว่าโพสต์อิหยังเกี่ยวกับหากหาก
<laughs> เออมื้อนั้นน่ะตุ้ย บัดอยู่ความหมายนะ คือศูนย์แท้ใส่ความหมายนางจังซี่นะเพิ่นก็หนีไปนอนอยู่
อืม
ข้างล่างเพิ่นได้เพิ่นเพิ่นมานอนนำเฮาได้เพิ่นเครียดมื้อนั้น
เออ
ก็เลยบอกว่า
ล่างนี่ไหมถึงล่างไหนล่างเตียงบ่
ข้างล่างเตียงจ้า
โอ้น้อยๆแคบๆน่ะ
เออนางนอนได้นางนางบ่นอนนำหนูนางเครียดมื้อนั้น
เออ
ว่าสามีเมาอะไรประมาณนี้ก็เลยว่ามื้อนี้ก็เลยแบบว่าพอดีเงินเดือนก็ออกบอสโอนเงินเดือนให้แล้วนะคะแล้วก็ กับการที่เฮาเฮ็ดอิหยังมีงานเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะก็เลยได้อันนี้ก็เลยว่าสิซื้ออันนี้ให้นางซื้อแล้วล่ะแต่ว่าเราจะเซอร์ไพรส์กันนะคะ เป็นแหวนนะคะแหวนทอง
อ่า
โอ้อยากมีเซอร์ไพรส์จั่งซี้เด้
ดนดนเทื่อดนดนเทื่อ ได้อยู่
โทษโทษ
เฮ็ดจั่งใด
เป็นดังเป็นน้องบ้านเขาแม่บ้าน
เออ
อันนี้นะคะนางใส่แหวนใส่ ห้าห้าสิบ ห้าสิบสองห้าสิบสาม
มิ่นบ่
ประมาณนี้ล่ะ
อายุสองสามมิล
อันแม่นอ้ายที่เขาอันที่เขาวัดรอบรอบนิ้วน่ะแม่
ครับเขาเอิ้นเป็นมิ่น
แม่นบ่
ครับผม
นั่นแหละหนูก็เลยเอามาบัดเดียว ก็ว่าสิเซอร์ไพรส์นางตอนนี้นางนางนอนอยู่ห้องนะ
อืม
หนูก็เลยลงมาเอาพัสดุก็เลยสิเอาใส่
เซาเพิ่นเพิ่นเซาเครียดไป
กล่องพัสดุอันเศร้าแล้วแต่ว่ากายยังแบบว่า ยังบอกให้แข็งอยู่จังหน่อยยังสิแม่ตุ้ย
โอ้
ก็แข็งแข็ง
เออยังบอกให้แข็งสิแม่อ้าย เธอมางอดเธอนางก็บอกว่าเธอมางอดฉันเลยว่าซั่น
เออ
เอ้ยก็เลยว่า
น่ารักอ่ะมีโมเมนต์ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
เออนานๆที่ให้เขา
เออ ก็โอเค ชีวิตถึงจะมีรสชาตินะนุ่นเนาะ
<laughs> บ่เป็นหยังได้อ้ายซื้อทองไว้ติบ่เทื่อยามบ่มีบ่มีบ่ได้ขายนะ
นะ โอ้
<laughs> เอาอีหลีถ้าบ่มีก็ได้ขาย
ที่เอาที่จริงนะถ้าซื้อทองกับโทรศัพท์พี่เลือกซื้อทองดีกว่านะ
มันเพราะว่าโทรศัพท์ก็มีใช้อยู่ไงตอนนี้ไงเพราะว่า
อืม มันก็ขายได้จริงๆนั่นแหละ
แม่นจ้า เพราะว่าซื้อทองมายังสิได้คันเฮาบ่มีก็ได้ขายนะคะเฮาสิบ่หยังหลายอันนี้คือความจริงนะจ๊ะตอนศูนย์มานี่ห่วยบ่ว่าผู้ใดอีหลีโลด
อืม
พอได้ขายใส่ใส่อยู่พอได้จำอยู่หยังอยู่เนาะ โอเคนะจ๊ะเฮาก็สิเอาทองใส่ในนี่พี่น้องเฮาก็หนูก็สิเอาไปหนูสิหนูเพราะว่าตอนตอนเมื่อกี้อะหนูบอกว่าหนูเอามาเอาพัสดุหนูสั่งพัสดุนางก็จ่มว่าอันเธอสั่งอิหยังมาคือสิสั่งหลายแท้ว่าซั่น
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าเออก็สิเอาไปก็เลยสิให้นางอ่าเปิด น่าจะสิงงอยู่ดอกคือเปลี่ยนที่เดี๋ยวฉันเปิดอหย่างประมาณนี้
อืม
โอเคนะคะเขาก็สิใส่มีหยังใส่ก็ยัดใส่ไปกูซะก่อน
งัดเขาเลยเหรอ
ยัดซะก่อนโอ้ใส่อันนี้นะ สิเป็นจังไดเนาะ
เสียงเสียงดีๆเนี่ย
เพราะว่านางนางอยากได้แหวนอยู่
นวดนวด เฮ็ดคือจังไอ้ายเสื่อนโทรศัพท์แม่นวด
หลายๆสั่น
โอ้มันบ่หลุมเดี๋ยว
บอกว่าเอาอันนี้เอาบับเบิ้ลนี่มา
นี่มันมันต้องห่อหลายๆอันแบบเหมือนบ่มีหยังน่ะเออ
นี่มันคิด
นี่
รัดไปรัดไปที่นี่เอาเอา
โอ้ย
บังเนี่ย
ที่ใส่ละส่วน
บังบ่อยมันเป็นสีแดงนะนะนึกออกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอีกสั้นอยู่ดอก
เออโอเค
อุ้ยรู้สึกว่าอยู่น้ำกันนี่เออคิดซอยกันได้นี่เนาะ
แผนการแยบยลที่สุด
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาทำกล่องเลยนะฮะ
โอ้ย
พอดีพัสดุนู่นน่ะมีสองชิ้นนี่
อืม
ไอไอไอเนี่ยพอดีไปสั่งมานี่ก็เลยน่าแกะเบอร์ทั้งสองอันเลยคือความหมายสิไง
ครับ อ๋อ
ที่เป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เออ
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยว ไปรอเบิ่งตอนที่นั่งไขดีกว่าโอเคเปิดจ้าอย่ามาไข อีหลีเปิด
ใคร ใคร
ใช่
โอเคนะจ๊ะพี่น้องโอเคเราไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เขามาห่อนห้องแล้วนะจ๊ะอ่าอันนี้นุกก็สั่งของมานะคะเป็นสองชิ้นนะคะ สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะจ๊ะว่าเป็นอะไรกันบ้างเธอ มาแกะเร็วเร็ว ลูก ลูกเจะของ
อืมอืม
มัน สิแกะลูกไปแกะ
อืมโอ้ยอย่างมาก
เอามาแกะเร็วๆแกะผู้หลานเอา
อะไรเนี่ย
บัวอ่ะถ้าแกะนี่
ตัวก็พ่อแก่ซะ
เอาก็แกะผู้ละอันมีสองอัน
ร้านเครื่องประดับมันวะ
เอาก็สั่งฉันสั่งอันนั้นไม่เธอเธอเธอในตู้หูมันบอก
ตุ้มหูบ่
กระตุ้มหู กระตุ้มหู
ตุ้มหูอย่างมันก็เป็นอย่างนี้สิ
กระตุ้มหูเฮ้ยมันเห็นอย่างสั่นน่ะ
ขออภัยในความที่ หน้าสดนะคะ
เอามาแกะแกะพร้อมกันเนาะแกะ
เอาเนี่ยมาแกะก็ได้
โอ้ยหนูใส่เป็นใส่ใส่ อ่ะ มีดโกน
ช่างเจ้าของ
อันนี้นะคะเพราะว่างานอดิเรกของนุชซี่ก็จะสั่งของว้าว อันนี้เป็นเสื้อนะคะ
ช่างเจ้าของเงินอะไร
ว่าก็สวยเหรอวะ อันนี้ของเอาไม่แกะออกเลย อันนี้ของ ของเขาว้าวเสื้อกีฬานะคะเสื้อกีฬา
ดำแดง
แมนย
โอ้ยู
อย่างเอ้ยเกือบบาดมืออาย แกะ
ขอไปในความหาวนะ
เอาอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวฉันขอถ่ายน้ำเธอเจาะซูมใกล้ๆโอเคไหม
เอาเนี่ยยกขึ้นก็ได้
เออเขาอยากหัวมาดี
คือสิฮอกูกูได้
เธอเขาอยากหัวสีหัวยังไงสั่นเขาอยากสีหัวว่าเออก็แกะออกเบิ่งที่ล่ะ
อหย่าง ชื่อผู้ใดเนี่ย
เออ
ฮะ
เออซื้อ น้องเขาเจ้า
แกได้อยู่บ่
แกได้
อีแล้ว
หนู อันนี้ <laughs> โอ๊ยก็เครื่องประดับก็เครื่องประดับให้เป็นอย่าง โอ๊ย เธอบ่แม่นอันนี้บ่แม่น
อีกแล้
อันนี้อันนี้แนวชาร์จ
ว
ชาร์จในรถ เออเครื่องไอ้แกะเอออีกอันหนึง มันสั่งมาแล้วกันแหมเอาพี่ดึงเขาเถอะ
ก็เอากระดาษนั่นไปที่หน้าขา เอาก็เป็นสีแดง เครื่องประดับอีหยังคือสิสั่งอันนั้นคือสิส่งอันหัวนี่ว่า
<laughs> เอาแกะซะก่อน เอาฉันสั่งอันตุ้มหูไอ้เธอแหม
คือว่าหยังคือสิสั่งอันนั้นมากันคือเครื่องประดับ
เอามาร้านเดียวกัน
หนู อย่ามาเดียวกันดอก
ก็ร้านเดียวกัน
ไอที่กับเครื่องประดับมันคนละทีบ
เอ้าก็ร้านเดียวกันแหม
เอ้า ก็อีนี่
ตุ้มหูแหม โอ้ยหนู
มันเป็นห่อสีแดง เว้
เอาก็ยิ้มกว่าแท้
ย
อันนี้ง้อแฟนนะเนี่ย
มองหนุ่มสาวแล้วจะงอแฟนบอก
เอ๊ะเดี๋ยวเพลงไหน อันนี้ง้อแฟนนะครับ
อืมค่ะ
โอเค จะไม่ทำให้เสียใจอีกนะ
สิบนิ้วพนมก้มสาธุ
เอาใส่ถ้าเปิดโรงงานโอ้ยนุชสี่กับเห็นอย่างมันเนี่ยดอกพี่น้องฮอมาแล้วกันของมันลูหัวฮอแบบมักคักว่าหันแผลแดม
ข่อยงงเครื่อง
อ่ะ ฉันเหลืองมาก
ในกล่องมันเห็นเครื่องประดับเดี๋ยวข่อยเปิดมาข่อยเห็นอันนี้ข่อยก็ว่า
นึกว่าเสียวร้านอย่างเราสมบัติเลยพาร้านเครื่องประดับ
เครื่องประดับกับอันนี้ อันนี้มันของไอดีแหมอันนั้นพวกแก้วโทรศัพท์แบบชายชายนั่นสินะอันนั้น เครื่องประดับกับไอดีมันมันนำกันบ่ได้
อืม
โอ้
สวยบ่
สวยสวยคือคนสื่อเลย
โอ้ยคือฉัน
ฉันตัว
อืม เบิ่งสิใส่เบิ่งใส่งามบ่ใส่ได้บ่ใส่ได้บ่
เข้าใจตัวมันจะใส่อะไร
เอาเธอกับซ่องสูใส่มาเถอะก่อน
ก็สวยแท้
สวยจนหน้าคนสวยเลือกเอาใส่เรามาเถอะก่อนมันสิพอดีบ่ โอ้ยสิใส่หนูสิบ่หนู อุ้ยเหมือนสวมแหวนแต่งงานเลย อุ้ยพอดีรวมจังหน่อย
หลวม
โอเคไหม
โอเค
ถูกใจไหม
ขอบคุณนะคะ
หนู หนูหนูหนูดีใจหลายตื่นไปบ่นี่
โอ้ ช่วงนอนแล้วเพราะว่านอนตั้งแต่มาหอดจนตอนนี้ รับคักรับแน่
โอ้ยภารกิจเซอร์ไพรส์แฟนของเรานะคะ จะเกือบบ่รอดแล้วเพราะหน้าหูก่อนว่าไอ้พี่อย่างคือส่งมานับกัน
บ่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  professional
แบบโปะ
แบบโปะ
นึกอะบอฉันก็ไปหออยู่หั่นก็ตุยหนุ่ยก็อั่นพี่หนุ่มอยู่หั่น
แบบโปะ
ฉันก็ไปหอฉันก็สิเฮ็ดหยังฉันก็ฝ่าฝ่าฝ่าฉันก็หมุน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 
ไอทีกับเครื่องประดับคุณวะ
บัดว่าเขียนเขียนนั่นหน้าหน้าซ่อมคือบ่ออกว่าสิเขียนอิหยัง ร้านเครื่องประดับว่าซั่นหนูเขียน อ๋อโอเคนะจ๊ะคลิปนี้ก็
กำลังสีจม
เซอร์ไพรส์แฟนง้อแฟนนะคะเพราะว่านุชทำผิดนุชก็ต้อง สำนึกผิดแล้วก็ขอโทษนะคะ
สมมติผิดหยังบอกไปดู
บอกแล้วฉันเปิดคลิปฉันบอกแล้ว พี่หนุ่มก็ตุยหนุ่ยแซวอยู่
แซวว่า
แซวตัว แซวตัวฉันเมาเงินน่ะ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็โอเคเป็นภารกิจง้อแฟนนะคะเซอร์ไพรส์แฟนนะคะอันนี้ก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะผิดอะไรผิดอะไรกันก็อยากให้หันหน้ามาคุยกันดีๆนะคะ
เป็นหยังคือง้อเพราะว่ามีแต่มีมีแต่สิหนีเขามาหลายเทื่อแล้วนะ มีแต่สิหนีอย่างเดียวมีแต่สิไปกลับบ้านอย่างเดียวนะแก
โอเคค่ะพี่น้อง
เฮ้ย
<laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะคลิปนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรมากนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อืม
อืม